อุ้ยตายแล้ว พี่เดี่ยวมีเงินอยู่เก้าร้อยอ่ะพอตเตอร์ ตอนนี้ผมพาพอตเตอร์มาเลือกรองเท้านะ ซึ่งหลานผมอ่ะมันยังไม่รู้ว่าชะตากรรมมันกำลังจะขาด พอตเตอร์เสียใจไหม
เสียใจฮะ
ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาซื้อให้ใหม่
อ่าคู่ที่เราซื้อก็จะเป็นคู่นี้อ่าจะเอาแอบไว้ในกระเป๋านี้เดี๋ยวเราค่อยไปเฉลยอีกทีหนึ่ง
เราจะคุยกันแบบลูกผู้ชาย
เอ๊ะ
ที่พี่เดี่ยวไม่ได้ซื้อรองเท้าให้พอตเตอร์เนี่ยพอตเตอร์เสียใจไหม
ไม่
เพราะอะไรถึงไม่เสียใจอ่ะ
คือแบบไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ
พี่เดี่ยวไว้ซื้อรองเท้าให้หนู พี่เดี่ยวมีตังค์น้อย
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวแม่ซื้อให้
เห็นไหมแม่รวยกว่าพี่เดี่ยวอีก แต่พี่เดี่ยวมีอะไรจะให้นะ หลับตาหนึ่งสองสาม
อ่า
อ้าว เอ้าแล้วพี่เขาลืมหยิบไอ้นี่มาให้ข้างที่รองอ่ะ
เอา
ตายแล้วทำยังไงอ่ะ
โอนกลับ
โอ้พี่จะถามพี่น้องพี่น้องจะกลับไหมอ่ะ
พี่น้องออกมาแล้วขี้เกียจแล้ว
เนี่ยเอาอยู่ไหม
ไม่เอาอยู่
ถ้าเอาอยู่ต้องใส่ข้างหนึ่งไปดูหนังก่อน
ทำไมอ่ะ
เอาถ้าพอตเตอร์ใส่ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันจะเรียกเพื่อนมาเชื่อไหมอ่าสวยไหม
เฮ้ย
โอเอาไหมเอาบอเด็กไหม
เอาปะบอกดิ
พอตเตอร์ไปหยิบน้ำให้พี่เดี่ยวขวดหนึ่งไป เดี๋ยวพี่เดี่ยวจะเสียรองเท้าอีกข้างหนึ่งมาใส่กล่องให้ ลองหลับตาอ่ะลองดูดิมีอันหนึ่งไหมมีอีกข้างหนึ่งไหม
เนี่ยฮะ
ใช่ไหมใช่ข้างหนึ่งไหมเฮ้ยใช่ <laughs> ทำไงก่อนทำไงเออ
เป็นไง
ดมดูดิหอมไหม
อร่อย
เออ อร่อย <laughs> ขอบคุณคนดูด้วย
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดอะไรนะ
กดติดตามด้วยค่ะ
กด ไม่กดไลค์กดแชร์เหรอ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
โอเค